สวัสดีครับ วันนี้จะมาพาเพื่อนๆทำการส่งสลิปเงินเดือนด้วย แอปชีตนะครับแบบอัตโนมัตินะครับเท้าความก่อนนะครับ ยุคนี้นะครับเป็นยุคดิจิตอลซึ่ง หลายๆหน่วยงานเนี่ยหลายๆองค์กรเนี่ยเขาก็หันมาใช้วิธีการส่งสลิปเงินเดือนนะครับด้วยวิธีการในรูปแบบของตัว electronic file นะครับข้อดีนะครับของวิธีการแบบนี้ก็คือลดต้นทุนในเรื่องของกระดาษต้นทุนของหมึกนะครับอันนี้คือ ปัจจัยหลักๆเลยนะครับ แต่ทั้งนี้นะครับ ลองนึกถึงว่า ถ้าองค์กร ไหนนะครับหรือหน่วยงานไหนเนี่ยที่มีพนักงานจำนวนเยอะๆเนี่ยครับในการปริ้น สลิปเงินเดือนในรูปแบบกระดาษแต่ละครั้งเนี่ยต้องใช้กระดาษเป็นจำนวนมากนะครับแล้วก็ค่อนข้างใช้เวลาพอสมควรนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับหลายๆหน่วยงานหลายองค์กรเนี่ยก็เลยหันมาใช้ ในรูปแบบของตัว เป็น electronic file กันส่วนใหญ่นะครับ แต่กระนั้นแล้วนะครับพอเปลี่ยนจากกระดาษเนี่ยมาเป็นรูปแบบ electronic file เนี่ย ปัญหา หรืออุปสรรคใหญ่ๆที่ จะต้องเจออีกอย่างหนึ่งนะครับซึ่งผมคิดว่าเพื่อนๆหลายๆคนในสายงาน HR เนี่ยก็น่าจะเจอเหมือนกันนะครับก็คือ การส่ง อีเมลนะครับสลิปเงินเดือนเนี่ยให้กับพนักงาน ทุกๆคนนะครับลองนึกดูว่าพนักงานเรามี ไล่ตั้งแต่หลักสิบหลักร้อยนะครับ เนี่ย ที่ต้องส่งเนี่ยให้กับทุกคน มันกลายเป็น จากที่ว่าเปลี่ยนจากกระดาษ มาใช้เป็น electronic file ต้องมา ต้องมาเริ่มเลือกอีเมลนะครับเลือกอีเมลพนักงานนะครับสร้าง หัวข้ออีเมล นะครับหรือที่เรียกว่า subject เขียนเนื้อหาในเมลนะครับรวมถึงแนบไฟล์อีก ดูแล้ว3กระบวนการเนี่ยต่อคนถ้าพนักงานจำนวนเยอะๆเนี่ย มาคิดดูแล้วตกลงมันช่วยงานหรือมันเพิ่มงานก็ไม่รู้นะครับ โอเคซึ่งผมคิดว่าหลายๆคนเนี่ยก็คงเคยเจอในรูปแบบ ลักษณะนี้ และก็กำลังมองหาวิธีการที่จะมาลด ขบวนการงานตรงนี้ให้มันง่ายขึ้นอยู่นะครับ ก็เนี่ยครับจึงเป็นที่มาของคลิปนี้นะครับว่า เรามี electronic file แล้ว นะครับเราไม่ใช้กระดาษแล้ว เราต้องส่งสลิปให้กับพนักงานแล้วนะครับ แต่เราจะทำอย่างไรให้มันง่ายและมันเร็วขึ้นนะครับ โอเคเท้าความมาซะเยอะนะครับ เดี๋ยวมาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ หน้าจอที่เห็นตรงนี้นะครับ อันนี้ก็คือตัวอย่างของตารางข้อมูลนะครับ ที่ผมจะใช้ส่งสลิปเงินเดือนให้กับพนักงานนะครับ สิ่งที่เราจะต้องเตรียมนะครับ มีอยู่ 3 อย่างนะครับ 1 ก็คือไฟล์ PDF นะครับ ที่เป็นไฟล์ PDF ที่ทำเสร็จแล้วนะครับ 2 ก็คือตาราง Google Sheet นะครับ 3 ก็คือตัวสคริปต์นะครับ ตัวสคริปต์ที่จะใช้ในการสั่งงานอัตโนมัตินะครับ ไอ้หน้าจอที่เห็นอยู่นี้ก็คือตารางข้อมูลของพนักงานนะครับ ที่เราจะใช้ส่งสลิปเงินเดือนให้กับพนักงานเนาะ ตัวองค์ประกอบของตารางนะครับ อันนี้ไม่ต้องเหมือนผมก็ได้นะครับ ก็จะมีชื่อนะครับ จะมีชื่อพนักงานนะครับ สถานะนะครับ สถานะ ตัวคอลัมน์ ที่ใช้เก็บ ลิงก์ของตัวไฟล์ PDF นะครับ ไฟล์สลิปเงินเดือนนะครับ อีเมลปลายทางที่เราจะส่งนะครับ มา คอลัมน์เดือนนะครับ subject นะครับ subject นะครับ แล้วก็ ตัวคอลัมน์ pay slip นะครับ ตัวนี้จะใช้เอาไว้ใช้เก็บ ID ของตัวสลิป ไฟล์เงินเดือนนะครับ ไฟล์สลิปเงินเดือนของพนักงานแต่ละคนนะครับ เมื่อเราได้ตารางนี้มาแล้วนะครับสิ่งต่อมาที่เราจะต้องทำก็คืออัปโหลดนะครับ อัปโหลดตัว PDF ไฟล์เข้าไปในตัว Google Drive ของเรา นะครับ อัปโหลดเสร็จแล้วนะครับ เราจะไปเอาลิงก์นะครับ มาวางใส่ตารางนี้นะครับ วิธีการนะครับก็คือให้เราไปที่ไฟล์ PDF ไฟล์นั้นนะครับ กดไฟล์ขึ้นมานะครับ จากนั้นนะครับให้เรากดที่แชร์ ไปที่คัดลอกลิงก์นะครับ กดคัดลอกลิงก์เสร็จแล้วนะครับ กลับมาที่ตัว Google Sheet ของเรานะครับ แล้วก็แปะลิงก์ลงไปในช่องนี้นะครับ ทำแบบนี้นะครับทำแบบนี้ให้ครบทุกๆคนนะครับ เนื่องจากมันเป็นสลิปเงินเดือนเนาะมันค่อนข้างมีความ ละเอียดอ่อนนิดนึง เพราะฉะนั้นแล้วเราต้อง recheck ให้ดีนะครับ ก่อน ที่จะส่ง เพราะว่าอันเนี้ยมันคือระบบอัตโนมัติ ซึ่งส่งไปแล้วมันจะส่งพร้อมกันทีเดียวเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเราต้องเช็คข้อมูลตรงนี้ให้ดีนะครับ ก็วิธีการเช็คนะครับ เอาเมาส์เนี่ยครับไปชี้ที่ลิงก์เนี่ยนะครับมันก็จะขึ้นชื่อนะครับ เราก็ดูว่ามันตรงไหมนะครับ พอใส่ลิงก์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาใส่อีเมลปลายทางของพนักงานนะครับ ที่จะรับ ไฟล์สลิปตัวนี้ครับ ใส่ให้ถูกนะครับ ใส่ให้ถูกใส่ให้ครบทุกคนนะครับ ส่วนเดือนตัวนี้นะครับ ก็เป็นตามงวดเดือนปัจจุบันที่เราจะจ่ายเงินเดือนนะครับ ต่อมานะครับช่อง subject นะครับ ตัวนี้ผมจะใช้เป็น หัวข้ออีเมลในการส่งเมลนะครับ ตัว subject ของผมเนี่ย ทุกคนจะได้รับข้อความแบบนี้นะครับ เรียนพนักงานนะครับ ขอส่งสลิปเงินเดือนประจำเดือน กันยายน 2568 ในคอลัมน์ต่อมานะครับ จะเป็นคอลัมน์ที่เก็บตัว ID ของไฟล์นะครับ ID ของไฟล์อยู่ที่ไหนนะครับ ID ของไฟล์ก็คือ ตัวนี้ครับ ID ของไฟล์ก็คือตัวนี้ จะอยู่หลัง d slash ไปจนถึง slash view ไอ้ตรงกลางระหว่าง d slash กับ slash view เนี่ยก็คือ ID ไฟล์นะครับ ID ไฟล์ เราจะต้องแยกตัวนี้ครับ ออกมาวางไว้ที่คอลัมน์นี้นะครับ วิธีการนะครับ เราใช้สูตรนี้ครับ ชื่อสูตรของมันก็คือ re-expression extract นะครับ พิมพ์ re-expression extract นะครับ วงเล็บเปิดนะครับ แล้วตามด้วยช่องลิงก์ PDF ไฟล์ของเรานะครับ ตามด้วยรูปแบบข้างหลังนี้นะครับ จากนั้นกด enter นะครับ สูตรนี้นะครับ จะช่วยให้เราในการแยก ID ไฟล์ออกมาจากลิงก์ไฟล์ของเรานะครับ ซึ่งตัว ID ไฟล์ตัวนี้เราจะมาใช้ประกอบกับตอนเราเขียนโค้ดนะครับ จากนั้นเนาะช่องสถานะนะครับ ช่องสถานะตรงนี้นะครับ ผมจะตั้งต้นไว้ที่ Wait Approve ก่อนนะครับ เงื่อนไขของการทำงานตัวนี้ในการส่งอีเมลนะครับ ก็คือ เมื่อเราเปลี่ยนสถานะนะครับ แต่ละช่องเนี่ยเป็น Approve นะครับ Google Sheet ตัวนี้ครับ จะส่งอีเมลให้กับพนักงาน ตามอีเมลที่เราใส่เข้าไปนะครับ ส่งเสร็จปุ๊บ เมื่อส่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ข้อมูลจะส่งกลับเข้ามานะครับ ว่าพนักงานคนไหนได้รับอีเมลแล้วนะครับ สถานะก็จะเปลี่ยนเป็น sent นะครับ เดี๋ยวค่อยไปดูการทำงานอีเมลนะครับ เมื่อเราเตรียมข้อมูลเสร็จแล้วนะครับ ต่อมานะครับ ให้เราไปที่ ส่วนขยายนะครับ ส่วนขยาย แล้วก็มาที่ Google Apps Script มาที่ Apps Script นะครับ อันนี้เราจะมาเขียนโค้ดเพื่อสั่งการทำงานมันนิดหนึ่งนะครับ มาที่ Google Apps Script นะครับ กดออกพอกด Google Apps Script มานะครับ สำหรับคนที่เพิ่งเริ่มทำครั้งแรกนะครับ หน้าตามันจะโล่งๆนะครับ วิธีการนะครับสร้างสคริปต์นะครับ ก็คือให้เราไปที่เพิ่มไฟล์ตรงนี้นะครับ เลือกสคริปต์นะครับ จากนั้นก็ตั้งชื่อนะครับ ตั้งชื่ออย่างของผมเนี่ยตั้งชื่อว่า send slip to email นะครับ อย่างนี้เลย ตั้งชื่อตั้งอะไรก็ได้นะครับ ให้มันสื่อความหมายเนาะ นะสมมติตั้งแบบนี้นะครับ พอตั้งเสร็จ ของเพื่อนๆนะครับที่เพิ่งเริ่มทำครั้งแรกจะได้หน้าตาแบบนี้นะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับให้ Copy โค้ดของผมนะครับ อันนี้มีไม่เยอะนะครับ มีแค่ 43 บรรทัดสั้นนิดเดียวนะครับ ให้ Copy โค้ดของผมนะครับ Copy ไปทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมแปะไว้ที่ใต้คลิปนะครับ Copy โค้ดทั้งหมดนะครับ แล้วก็นำมาวาง ลบของเก่าออกไปเลย ลบของเก่าทั้งหมดออกไปเลย แล้วนำกลับมาวางนะครับ พอวางเสร็จเรียบร้อยนะครับ สิ่งที่ จะต้องให้เป็นข้อสังเกตนิดหนึ่งนะครับ ก็คือ ในบรรทัดนี้นะครับ ในบรรทัดนี้นะครับ จะเป็นการเปิด Active ตัวชีตของเราขึ้นมา สิ่งที่เราจะต้อง ไปเปลี่ยนนะครับ ก็คือ ตรงนี้นะครับ อันนี้คือชื่อชีตนะครับ ชื่อชีตของเราชื่อว่าอะไรให้เปลี่ยนไปตามนั้นนะครับ หรือจะตั้งเป็นคำว่า payroll เหมือนผมก็ได้นะครับ นี่คือสิ่งที่ต้องเปลี่ยนเนาะ ส่วนต่อมานะครับที่จะต้องสังเกตดูนะครับ ก็คือ ตรงนี้นะครับ อันนี้คือคอลัมน์เดือนนะครับ คอลัมน์เดือน คอลัมน์เดือน คอลัมน์เดือนคืออันนี้นะครับ ทีเนี้ยนะครับต้องไปเช็คนะครับ ต้องเช็คว่า ในแต่ละชื่อของคอลัมน์นะครับ ของเราต้องเหมือนกับตัว Google Sheet ของเรานะครับ ต้องเหมือนกับชื่อคอลัมน์ใน Google Sheet ของเราครับ อธิบายโค้ดคร่าวๆนิดนึงนะครับ เพื่อความเข้าใจเนาะ ตัวนี้นะครับจะเป็นการ กำหนดว่าเราจะไปดึงข้อมูล ที่ ชีตที่ชื่อว่าอะไรนะครับ ตัวนี้เราจะไปดึงข้อมูลที่ชีตที่ชื่อว่า payroll นะครับ จากนั้นนะครับเราก็มากำหนดตัวแปรเพื่อเก็บข้อมูลในแต่ละคอลัมน์นะครับ ตัวแปร account period นะครับ จะเก็บ ข้อมูลในคอลัมน์เดือนนะครับ name emp นะครับ ก็คือจะเก็บ ข้อมูลในคอลัมน์ชื่อสกุลพนักงานนะครับ email index นะครับ จะเก็บข้อมูลในคอลัมน์อีเมลนะครับ status index จะเก็บข้อมูลสถานะ message index จะเก็บข้อมูล subject นะครับ file index นะครับ จะเก็บ ข้อมูลที่คอลัมน์ payslip ก็คือตัว id file คอลัมน์สุดท้ายนะครับ คอลัมน์สุดท้ายก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเก็บข้อมูลตรงนี้ จากนั้นนะครับโปรแกรมก็จะเริ่มวนลูปข้อมูลตั้งแต่ แถวที่2นะครับ ตั้งแต่แถวที่ 2 เราจะไม่เอาตัวแถวแรกนะครับ ในส่วนที่เป็นหัวนะครับ เราจะเอาแค่เฉพาะ Data นะครับ เพราะแล้วไอตัวการกำหนดค่าเริ่มต้นนะครับ ผมก็เลยต้องกำหนดไปที่ 1 นะครับ แล้วก็ โปรแกรมเนี่ยจะวนลูปไปเรื่อยๆนะครับเก็บข้อมูลมาไว้ที่ตัว ที่ Data I นะครับ แล้วก็แต่ละคอลัมน์ก็จะไป อัดลงในแต่ละตัวแปรนะครับ ไอ้เขา period ชื่อพนักงานอีเมล พอดึงข้อมูลทั้งหมดแล้วนะครับ ก็จะมาเช็คที่เงื่อนไข แต่ละแถวนะครับ แต่ละข้อมูลนะครับ เช็คว่า ข้อมูลแถวไหนนะครับ ที่มีสถานะเป็น approve นะครับ แล้วมี ID ไฟล์อยู่ นะครับ พอเช็ค เสร็จแล้วนะครับ ถ้าข้อมูลไหนมีสถานะ เป็น approve และ ID ไฟล์อยู่ ให้นะครับ ให้ทำการเก็บค่า ID ไฟล์ ไว้ที่ตัวแปรไฟล์นะครับ จากนั้นนะครับเรียกใช้ฟังก์ชัน send email นะครับ ฟังก์ชัน send email นะครับ ก็จะรับตัวแปรของ อีเมลนะครับ ตามด้วย นะครับคำว่า payslip บวก account period นะครับ แล้วก็บวกชื่อพนักงานนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็น subject ของเมลนะครับ จะเป็น subject ของเมล subject ของเมลที่ส่งไปนะครับ สิ่งที่พนักงานทุกคนจะเห็นก็คือคำว่า pay slip บวกเดือน เดือนปัจจุบันนะครับ แล้วก็ชื่อพนักงานนะครับ สุดท้ายนะครับก็จะตามด้วย message ตรงคำว่าที่เราใส่เข้าไปในช่อง message นะครับ <coughs> อันนี้ก็คือข้อความ ตัวนี้เป็น subject mail ตัวนี้เป็นเนื้อหาเมลนะครับ แล้วก็พร้อมด้วยกับแนบไฟล์สลิปเงินเดือนตัวนั้นนะครับ แล้วก็ส่งข้อมูลไปนะครับ พอส่งข้อมูลเสร็จแล้วทำไงต่อนะครับ เมื่อปลายทางได้รับอีเมลแล้วนะครับ ได้รับสลิปแล้วนะครับ โปรแกรมจะส่งค่ากลับมาเพื่อแจ้งให้เรารู้ว่า พนักงานได้รับอีเมลแล้วนะครับ โปรแกรมจะส่งคำว่า send นะครับคำว่า send sent กลับมาที่คอลัมน์สถานะนะครับ อันนั้นจะเป็นการบอกว่าอีเมลได้ถูกส่งไปเรียบร้อยแล้วนะครับ และที่ต้องทำแบบนี้เป็นการหลบเงื่อนไขอย่างหนึ่งนะครับ เพื่อไม่ให้โปรแกรมเนี่ยทำงานซ้ำไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเราไม่มี status เพื่อให้มัน loop นะครับ มันก็จะมอง approve อยู่ตลอดเวลา แล้วมันก็จะส่ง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 ไปตลอดเวลา ฉะนั้นไอตัวสถานะที่ส่งกลับมาว่า send เนี่ย จะคอยทำงานอยู่ 2 อย่างก็คือบอกให้เรารู้ว่าปลายทางได้รับเมลแล้ว กับทำให้ตัว loop ของโปรแกรมเนี่ยหลุดเงื่อนไขนะครับอันนี้คือขั้นตอนการทำงานคร่าวๆนะครับ ที่เราใช้เขียนในการสั่งงานโปรแกรมนะครับ เดี๋ยวผมแปะไว้ใต้คลิปนะครับ ทีนี้เรามาลองทดสอบการทำงานของอีเมลดูนะครับอ๋อลืมบอกไปนะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ เมื่อเราทำใส่วางโค้ดเสร็จแล้วนะครับ ให้เรากด save ครั้งหนึ่งเนาะพอกด save นะครับ ให้เรามาตั้งค่า trigger นะครับ เพื่อเป็นตัวจุดให้โปรแกรมทำงานนะครับ trigger ตั้งค่า trigger ให้เรามาที่ตัวเนี่ยครับ trigger รูปนาฬิกานะครับ กดรูปนาฬิกาหนึ่งครั้ง ถ้าของเพื่อนๆเพิ่งเริ่มทำนะครับ ก็จะเป็นหน้าต่างว่างๆนะครับ เวลาตั้งค่า trigger นะครับ ให้กดบวกนะครับ ข้างล่างนี้ที่คำว่า trigger นะครับ จากนั้นนะครับตัวฟังก์ชันนะครับ ให้เลือกฟังก์ชันที่เราใช้นะครับ ก็คือฟังก์ชันเมื่อกี้ก็คือ send email with attachment นะครับ อันนี้คือฟังก์ชันที่เราใช้นะครับ ตรงนี้ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ แหล่งข้อมูลที่มาของกิจกรรมไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ เลือกประเภทเหตุการณ์ตัวนี้นะครับ ให้ไปที่เมื่อเปลี่ยนแปลงนะครับ การแจ้งเตือนความล้มเหลวให้แจ้งเตือนทุกวันนะครับ เสร็จแล้วกดบันทึกนะครับ พอกดบันทึกแล้วนะครับ ตัวสคริปต์เนี่ยจะถามถึงเรื่องของความปลอดภัยในการเข้าถึงนะครับ อันนั้นเราก็กดยอมรับไปนะครับ เมื่อกำหนด trigger เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มทดสอบการทำงานกันนะครับ กลับมาที่ตัว Google Sheet ของเรานะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทดสอบการทำงานในการส่งเมลนะครับว่าเรามาดูที่สถานะครับ ช่องสถานะ ตอนนี้เป็น Wait Approve อยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองส่งของคนแรกก่อนนะครับ ผมเปลี่ยนนะครับสถานะนะครับจาก Wait Approve เป็น Approve นะครับ เปลี่ยนสถานะจาก Approve เป็น Approved นะครับ กด Enter ครับ เมื่อนะครับ เมื่อปลายทางได้รับอีเมลแล้วนะครับ โปรแกรมจะส่งค่า send กลับมาหาเรานะครับ กลับมาที่ช่องสถานะเหมือนเดิม นั่นเป็นการบอกว่า พนักงานคนนี้นะครับ ได้รับสลิปเงินเดือนแล้วนะครับ และเป็นการใช้สถานะเพื่อให้โปรแกรมหลุดเงื่อนไขนะครับ ไม่ให้มันส่งสลิปซ้ำนะครับ เมื่อมันเจอคำว่า approve นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเช็คอีเมลของเรากันนะครับว่ามันส่งข้อมูลในลักษณะยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปที่อีเมลนะ ก็มาที่ อีเมลที่ส่งแล้วนะครับ อันนี้นะครับล่าสุดนะครับอีเมลที่ส่งนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูเลยเนี่ยที่ส่งไปเมื่อสักครู่นะครับ 11:28 น.นะครับ ลักษณะของอีเมลลักษณะของตัวอีเมลที่ส่งเนาะ ที่ผมอธิบายไปตอนโค้ดเบื้องต้นนะครับ ตัว subject mail นะครับจะมีคำว่า pay slip ตามด้วยงวดเดือนนั้นๆแล้วก็ชื่อพนักงานนะครับ อันนี้จะเป็นแพทเทิร์นในการส่งหาพนักงานทุกคนนะครับก็คือ เป็นชื่อใครก็จะเปลี่ยนเป็นคนนั้นนะครับ ซึ่งทำให้การส่งเมลเราดูมืออาชีพ ในตัวเนื้อหานะครับในตัวเนื้อหาก็จะบอกว่าเรียนพนักงานขอนำส่งสลิปเงินเดือนประจำเดือน กันยายน 2568 พร้อมกับแนบไฟล์นะครับ ในส่วนของเนื้อหาตัวนี้ครับเรียนพนักงานขอนำส่งสลิปเงินเดือนเนี่ย ก็จะมาจากตัวคอลัมน์นี้นะครับ นี่ก็จะมาจากคอลัมน์นี้นะครับ โอเคเมื่อเสร็จแล้วเรารู้ว่าเมลทำงานได้แล้วทีนี้ เราก็จะมาส่งทุกๆคน พร้อมกันนะครับ ในความง่ายของโปรแกรมเมื่อเราทำออกมาเป็นระบบอัตโนมัติแล้วนะครับ เราจะมาเปลี่ยนสถานะ ของ การส่งสลิป ทุกๆคนนะครับไปพร้อมๆกันเพื่อที่จะให้โปรแกรมนั้นส่งสลิป เงินเดือนอัตโนมัติให้กับพนักงานทุกๆคนนะครับโดยที่เราไม่ต้องไปนั่งส่งเมลทีละคนนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ เรามาลุ้นกันว่ามันจะทำได้ไหมนะครับ ผมเตรียมสถานะ approve ไว้นะครับ จากนั้นก็ลากคุมเลยครับลากคุมพนักงานทุกคนเลยที่ช่องสถานะนะครับ กด Ctrl C แล้วก็ Ctrl V นับ 1 2 3ส่งไปแล้วครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูการตอบกลับนะครับ เมื่อมันส่งไปแล้วนะครับ มันจะส่งค่าสถานะคำว่า send กลับมานะครับ เดี๋ยวเรามาตรวจสอบอีเมลนะครับว่าข้อมูลส่งไปหรือยังนะครับ จะเห็นได้ว่าอีเมลกับสลิปเงินเดือนนะครับ ถูกส่งไปหาพนักงานทุกคนแล้วนะครับนี่ครับ ประจำเดือนกันยายนเห็นไหมครับส่งไปหมดแล้วครับ ส่งไปเรียบร้อยครับ พนักงานทุกคนได้รับอีเมลได้รับสลิปเงินเดือนเรียบร้อยแล้วนะครับจากนั้นนะครับ สถานะนะครับ เมื่ออีเมลถูกส่งไปหาพนักงานคนนั้นแล้วนะครับ ช่องสถานะจะเปลี่ยนจากตัว Approve นะครับ เป็นคำว่า Send เพื่อทำให้โปรแกรมมันหลุดลูปการส่งอีเมล แล้วก็เป็นการแจ้งแล้วก็รีเช็คกับเราได้ว่าพนักงานทุกคนได้รับอีเมลเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับตัวสคริปต์การส่งสลิปเงินเดือนให้กับพนักงานแบบอัตโนมัติ ถ้าคลิปนี้นะครับเป็นประโยชน์นะครับ แล้วก็สามารถช่วยลดภาระงานของเพื่อนๆชาวเราชาว HR ลงได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไว้โอกาสหน้านะครับ ผมจะมาแนะนำคลิปดีๆอีกนะครับ มารอดูว่าครั้งหน้านะครับจะเป็นเรื่องอะไรนะครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับขอบคุณมากครับ